i <laughs> to play พูเราดีเลยแต่ตัวน้เนี่ยเขามีด้านหนี่งด้านหนเ่งเขามีอะไรมองไปก็มองมาไม่มีไม่มีอะไรจะได้ทำไมพูเรามันง่งอย่างนีคบกันแบบไม่มีอะไรเลยเฮ้ยแต่เราก็มีความจริงใจให้กันไม้ใช้ไม่ได้เลยเพื่อนแต่สำนปกติดี่พูดกับสาวนี่ก็ถึงไม่ได้ตามอะไรอยังเงีมันเพื่อนกันได้นะ เวลาประจีบสาวก็ไม่มีอะไรจริงใจอย่างเดียวเวลาเวลาในจีบสาวไม่จีบอะไรทำไงจีบสาวหัวก็เงินทุ่มไหมก็มองตาก่อนครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคนจะบอกเราต้องมองตาก่อนแต่เราว่าเราได้จเทคนิคเอาไปเว้ยมีเพื่อนเราที่โรงเรียนเก่าสอนมาเอาจริงเวลาทานกินข้าวใช่ไหมมันจะมีโต๊ะกินข้าวจะมีเก้าอี้จะมีจานช้อนส้อมมีอาหารแล้วนายก็ไม่เกี่ยวกันเออ เราไปน่นใช่ไหมนึกว่านายจะนั่งหน้าหม้อใช่มอือนึว่จะเล่นโอ้โหดนมเลโ้ย่่ารเยบอกว่าม่พู้นแ่เพเราจะไปก็ไปกันเอง ต่อไปครับเป็นเพลงที่ทีอยากจะเอาฝากสาวๆทุกคนใช่ื่อถูกต้องครับผมความพิเศษของเพลงนี้คือว่ายังไม่บอกเลยว่าอยวบอกเองอย่าบอกทีเดียวคือที่เนี่ยจะอย่าๆย่าเพิ่งบอกี๋ยวรู้เองที่เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละชินเท่า้นนี่ใช่ไหมผมเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากดูเท่าแม็กซ์ใช่ไหมครับมีข้อที่เห็นนี่แหละครับเป็นผู้ชายบ้านๆเฮ้ย